お教えできるのです。炎がますます揺れてきましたわ。今度はもっと深いところまで潜ります。すべての始まりに戻る。
สวัสดีครับ
夢を見ることもできず、
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Starrail กับผม
そして目覚めることを拒んだあの少女は、
Kirihara Sakura นะผมนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับตู้ความน่าเปิดสามจุดแปดกันนะครับว่า
なぜあなたと共に眠っていたのでしょう。
ตัวละครแต่ละตัวในตู้เนี่ยมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียอะไรบ้างนะผมนะครับ รวมถึง ความน่าเปิดนะผมคะแนนในความน่าเปิดด้วยนะผมซึ่งคะแนนเนี่ยจะมีการลงทั้งหมด
君は銀河の願いのために旅に出た。
สาม คนด้วยกัน
君を主人公とする物語では、
หนึ่งคือผมครับสอง คือคุณเลเว่นและ
宇宙は
สามคุณฮาเดสนะผมนะครับ
終焉の運命から逃れられる。
ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ ให้คะแนนกันสามคนเหมือนเดิมครับเราก็จะให้เหมือนตอนเหมือนคลิปที่แล้วนะผมครับ
あなたと腕を組んで、その記憶を呼び覚ましてもいいかしら。
ซึ่ง สำหรับคลิปที่เราให้มันรอบนี้เนี่ย
どれだけの代価を払っても、
อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe
チャンスは一度きり。運命を受け入れるなら
ให้กับช่องของ Kirihara Sakura ด้วยนะผมครับ
犯行だとしたら、
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ
私は。
ส่วนตอนนี้เชียร์ชมเนื้อหาได้เลยครับผม Let's go ครับผม โอเคครับ เริ่มจากตัวของ The Dahilia ก่อนดีกว่าผมสำหรับ Dahilia นะผมครับ เป็นตัวละครสาย ถ้าที่ดูมาเป็นตัวละครเบรกนะผมครับ ซึ่งข้อสังเกตจากดูจากในส่วนของไม้แผ่น สามจุดแปด แล้วนะผมสำหรับส่วนของ Dahilia นะผมนะครับ ข้อแรกนะผมตัวของ Dahilia นะผมครับ ก็คือ เวลาเราโจมเอ่อหาเจ๊นะผมหรือทีมครับผมลดค่าต้านทานผมเรื่องง่ายๆคือตัวของ toughness นะผมจะได้เอ่อจะสามารถทำตัวของ super break ได้ ซึ่งตัวตัวของ super break เนี่ยมัน เราสามารถทำ damage super break ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องล้มมอนนะผมครับก็คือต่อให้หลอดเบรกไม่แตกก็สามารถทำ super break ได้เลยนะผมซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากสำหรับ Dahilia นะ แล้วก็ข้อที่สองนะผมก็คือ ตัวของ Dahilia มีส่วนของแปดจุดอ่อนด้วยนะผมแปดตัวของจุดอ่อนมอนด้วยตอนที่ใช้ ultimate นะผมครับ ซึ่ง แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตัวตอนแปะ ultimate เนี่ยตรงจุดอ่อนตรงนี้เนี่ยมัน มันจะขึ้นอยู่กับตัวเอ่อจะขึ้นอยู่กับตามตัวของคู่เต้นรำด้วยนะผมเช่น ถ้าเป็นไฟไฟของไฟไฟเนี่ยถ้าได้ถ้าเกิดไฟไฟแล้วเป็นส่วนของ buff คู่เต้นรำเนี่ยมันจะได้ส่วนของ buff มาใช่ไหมครับผมซึ่งตัวละครของไฟไฟอ่ะมันจะมีตัวส่วนของ ธาตุไฟนั่นแหละครับผมตัวมันจะแปะตามตัวธาตุของคู่เต้นรำนะผมก็คือธาตุไฟออกนะครับประมาณนั้น แล้วก็ข้อที่สามผมจะเป็นส่วนของอ่าคู่เต้นรำนะผมซึ่งคนที่รับเป็นส่วนของคู่เต้นรำเนี่ยจะได้ส่วนของทำเม super break ได้ด้วยยิ่งถ้าเกิดสมมติว่า มอนเนี่ยใกล้จะเบรกใกล้จะเบรกใช่ไหมผมก็คือจะสามารถทำซุป damage super break ได้แรงขึ้นด้วยนะผมนะครับก็คือ ยิ่ง หลอดเบรกใกล้แตกผมตัว super break ก็จะแรงขึ้นตามจำนวนนั้นไปด้วยนะผมครับ แล้วก็ส่วนที่สี่นะผมครับก็คือจะเป็นส่วนของ Follow Up Attack นะผมซึ่งถ้าเกิดสมมติคู่เต้นรับหนุ่มออกไปโจมตีเนี่ยก็คือตัวของดาคิเลียจะทำการอ่า Follow Up Attack ไปด้วยนะผมจะเป็นการออกไปโจมตีด้วยเช่นกันนะผมครับแล้วก็ส่วนความเป็นไปได้ของตัวดาฮิเลียนะผมครับดาฮิเลียผมมองว่าได้สองทีมครับก็คือเอาไปเล่นทีมเบรกไฟไฟนี่คือเสริมสร้างในทีมของไฟไฟได้แน่นอนผมสำหรับตัวละครนี้ ส่วนอันที่สองก็คือ อาจจะเอาไปเล่นกับแปปป้าบุตทิวได้ ซึ่งผมมองว่ามันเล่นมันน่าจะเล่นได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เสริมขนาดนั้นแต่ผมว่าเล่นได้นะผมเล่นได้เหมือนกันนะผม แล้วก็ในกรณีนี้คือคือก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่าเราต้องดูอีกทีนึงว่าไอตอนที่มันเข้าเกมมาเนี่ยคือมันจะเป็นยังไงบ้างนะผมต้องมาดูอีกทีนึง แต่รวมแล้วนะผมตัวละครนี้หาว่าเป็นตัวละครที่น่าเปิดแค่ไหน ผมจะให้อยู่ที่เจ็ดทับสิบก่อนละกันให้คะแนนเจ็ดคะแนนก่อนเพราะว่า ขอให้เจ็ดไว้ก่อนละกัน เพราะว่าเรายังไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วน้องเป็นยังไงแต่ว่า ถ้าใครได้ทีมเบรกผมมองว่าเปิดเอาไว้ก็ดีออกจากคนที่เล่นทีมเบรกนะ ก็รอดูอีกทีนึงว่าตัวของดาฮิเลียครับตอนเข้าเซิร์ฟจริงจะเป็นยังไงบ้างรอกันอีกทีหนึ่งนะผมนะ ต่อไปส่วนที่สองครับเป็นส่วนของ Firefly ผม Firefly ครับผมสำหรับตัวน้องคนนี้ก็เป็นตัวละครที่เป็นตัว damage สายสายเบรกอีกตัวละครหนึ่งที่หลายคนก็ค่อนข้างจะเป็น เอฟ ซี หลายคนก็ค่อนข้างจะรักน้องผมก็ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันเริ่มเพื่อนผมก็เช่นกันครับผม อ่า สำหรับข้อดีส่วนของ Firefly ผมจากที่สังเกตนะครับที่เราเข้าเคยเล่นมาเนอะก็คือหนึ่งจะเป็นตัวละครที่ทำ damage ทำลายล้างได้รุนแรงเนอะก็คือจะเป็นตัวทำ damage เบรกได้รุนแรงอยู่เนอะแล้วก็ สองก็คือ น้องจะมีตัวในส่วนของแปะในส่วนจุดอ่อนให้ตัวเองด้วยผมก็คือน้องก็คือสามารถเอ่อเบรกได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้ตัวอื่นมาช่วยแปะได้หรอกตัวน้องมันมีมันสามารถแปะ จุดอ่อนเข้าไปให้ได้เลยนะผมครับให้ตัวเองได้เลยผม ส่วนอันที่สามผมก็คือจะเป็นส่วนของเอ่อ น้องของ Firefly จริงๆแล้วหลายคนอาจจะ อาจจะไม่ค่อยสังเกตกันนะก็คือจริงๆ Firefly เป็นตัวละครที่ ถือว่าเป็นตัวละครที่อีกตัวละครหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวน้องมันมีส่วนของลดความหายที่ได้รับลงด้วยนะผมจากตัวของ Firefly ด้วยแล้วก็น้องยังมีส่วนของใต้ซีซีซึ่งตัวใต้ซีเนี่ยค่อนข้างจะให้ต้านทานค่อนข้างสูงอยู่นะผมครับแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่า จะ ไม่ติดเลยนะผมครับสำหรับข้อเสียของ Firefly ผมอันแรกครับผมก็คือ ทีมน้องเป็นเป็นตัวสำหรับ Firefly ทีมค่อนข้างหยาบแคครับแล้วก็ค่อนข้างเฉพาะทางมากเพราะเนื่องจากว่าถ้าใครได้ทีมเบรกจะจะทราบกันดีครับว่าทีมเบรกมันจะต้องมี buff เฉพาะทางเช่นตัวของฟูเกล อ่าหลิงชา ถ้าหลิงชาก็สามารถใช้เป็นกาเกอร์ได้ แล้วก็เป็นตัวของรุ่นหมื่นนะยังไม่นับไดเรียนะเพราะไดเรียไม่ยังไม่เข้า เพราะฉะนั้นจะมีสามหลักๆซึ่งมันเป็นตัวเป็นทีมเฉพาะเลยเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผมจะบอกเลยว่าทีมของไฟไฟค่อนข้างจะแพงนะ สองก็คือในกรณีศูนย์เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นยากมากครับเพราะว่า น้องใช้แต้มค่อนข้างจะเยอะมากจริงๆครับผม คือถ้าใครมันแต้มไม่ดีดีผมบอกเลยว่าปวดหัวกันน้องแน่นอนนะผมเพราะมันเล่นยากจริงๆถึงนั่นคือผมอะเพราะว่ามันเล่นยากมากนะผมแล้วก็ ถึงแม้เราทำ อี หนึ่ง มา อี หนึ่ง ถามว่ามันดีไหมมันดีครับเพราะว่าเนื่องจากว่า อี หนึ่ง มันไม่เสียแต้มแต่ ก็ยังรู้สึกว่าไม่สุดอยู่ดีผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติทำตัวไฟฟ้าให้ ดีจุดคุ้มจริงๆของน้องจะอยู่ที่ อี สอง ครับเพราะว่า อี สอง มันน้องจะสามารถที่จะเวลาใช้ skill น้องจะเบิ้ลได้หรอซึ่งมันทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะกว่านะผม แล้วก็ ส่วนที่สามผมคือหลังจากที่ลงขุนมา จะต้องเก็บพลังงานตัว ulti อีกซึ่งตรงนี้จะเก็บค่อนข้างช้าอยู่ระดับหนึ่งอยู่แต่ว่า โดยรวมแล้วผมถือว่ามันก็เป็นข้อเสียน้องกันผมมองว่าตอนลงหุ่นมาแล้วเราต้องกระโดดถีบสักสองรอบอ่ะมันเพื่อจะเก็บเกรดตรงเนี้ยสำหรับผมถือว่ามันเป็นจุดบอดตรงน้องจุดหนึ่งก่อนมาว่าหนึ่งตอนที่น้องตอนกระโดดอ่ะน้องมันหักเลือดตัวเองด้วยซึ่งมันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงอยู่บางจังหวะถ้าโดนสวนมาจังหวะที่โดนกระโดดพอดีเรียบร้อยน้องอาจจะตุยเย่ได้ส่วนข้อที่สี่ครับผมก็คือ damage ของ อี ศูนย์จะไม่มันจะค่อนข้างไม่สูงมันจะไม่สูงมากเลยผมพูดตรงๆเลยว่า อี ศูนย์มัน damage ไม่สูงมากจริงๆครับ การ burst จริงๆมันประมาณถ้าเบรกดีๆสุดๆเท่าที่ผมเล่นได้มันอยู่ที่สามแสนถึงสี่แสนนะผมอย่างต่ำขั้นต่ำนะสี่แสน เอออ่าบางตัวอาจถ้าเกิดเป็นทีมอื่นๆอาจจะทำได้มากกว่านี้แต่ในในกรณีของผมคือเป็นกรณีที่ทีมทีมเก่านะไม่ได้เป็นทีมแบบมีทีมอยู่มีปีหลิงชานะเพราะเนื่องจากว่าผมไม่ได้ตอนนั้นผมไม่ได้เปิดมาครับผมเพราะนั้น ถ้าผมจะผมจะให้คำพูดตรงนี้กันว่าถ้าในกรณีที่แบบว่าเอาไปเล่นทีมใหม่มือใหม่เลยมาเล่นกับทีมแบบทีมเอ็มซีประสานอะไรเงี้ยหรือว่า เล่นเป็น เอ่อรุ่นเหมยคาราเกอร์อย่างเงี้ยผมพูดตรงเลยทางเล่นยากมากส่วนความน่าเปิดครับผมผมมองว่าสายฟรีเนี่ยผมไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่นะผมเพราะฉะนั้นผมจะบอกงี้กันว่าในกรณีผมห้าความน่าเปิดของน้องห้าเปิดแค่ อี ศูนย์ นะ เอส หนึ่ง แล้วก็ผมให้แค่สี่ครับ เพราะว่า น้องเก่งไม่เก่งแต่ผมรู้สึกว่าไม่สุดและก็เล่นยากมากด้วยแต่ถ้าบอกว่าเรามีงบ เปิดถึง อี สอง จริงผมจะให้คะแนนอยู่ที่หกถึงเจ็ดคะแนนนะผมเพราะว่า E เอ่อ อี สอง มันเป็นมันค่อนข้างเป็นจุดที่สุดนะผมคุ้มค่าสุดของ Firefly นะผมกับ อี สอง นะส่วนความควรเปิดไหมสายฟรีถ้าเกิดเราไม่มีงบไว้ทีมเบรกอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เปิด อี ศูนย์ มาไม่ค่อยมันสำหรับผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มอะไรในการเล่น แต่ถ้ามีงบหรืออวยหน่อยเปิดถึง อี หนึ่ง เอส หนึ่ง หรือ อี สอง เอส หนึ่ง ได้ผมแต่ผมไม่นำเป็น อี สอง เอส หนึ่ง มากกว่านะถ้ามีงบจริงๆถ้าเล่นถ้าชอบน้องรักน้องจริงๆเนอะก็ อี สอง เอส หนึ่ง จะดีกว่าครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มค่ามากกว่าครับทำให้ส่วนของทิงหยุนนะผม ทิงหยุนนะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็นตัวละครหัวใจหลักของทีมเบรกเลยผมซึ่งถ้าขาดไปทีผมบอกเลย damage หายไปเยอะมากผม
一つしか選べないのです。
โอเคเรามาเริ่มในสุดของข้อดีกันก่อนดีกว่า
一つしか選べません。
ข้อที่หนึ่งครับผมตัวของเอ่อทิงหยุนเป็นตัวละครที่มีส่วนของลดค่าต้านทานให้กับทีมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับซึ่งน้องเพิ่มในค่าทับเนี่ยให้ทั้งทีมด้วยครับซึ่งตรงนี้ถือว่าดีมากเป็นจุดสำคัญเลยของตัวของทิงหยุน
行きましょう。この果てしない星の海。まだまだ見足りません。
ข้อที่สองผมตัวของ ทิงหยุนครับมีส่วนของสร้างหลอดเบรกปลอมขึ้นมาครับเทียมขึ้นมา ให้สามารถเบรกเพิ่มเติมได้ผมซึ่งไอ้ตรงนี้แหละผมเบรกเพิ่มเติมตรงนี้มันทำให้เราสามารถที่จะว่าพอเราเบรกเบรกหลอดจริงแตกเสร็จปุ๊บใช่ไหม
そんなに怒らないで。損はさせませんから。
มันจะมีเบรกเทียมมาอีกอันหนึ่งซึ่งเราถ้าเราเบรกได้อีกมันจะทำให้เบรกเสื่อมตรงนั้นให้อีกครับผมซึ่งการที่มันเบรกมันแตกได้คือหมายความว่าเราสามารถทำชุดเบรกได้ หลายมากกว่ามากกว่าสองครั้งได้หรอ
どちらの足ですか？
ซึ่งการระเบิดแตกทีนึงมันคือการทำชุดเบรกหนึ่งครั้งได้เลยผมซึ่งมันมีผลมาก
商品は必要な人に売らないと。
แล้วพอเบรกปุ๊บมัน
例えば、
damage ตรงทำลายล้างตรงนี้มันแรงขึ้นด้วยผมค่อนข้างส่งผลเยอะมาก
そちらの。
ข้อที่สาม เป็นตัวที่ใช้แต้มต่อสู้น้อยไม่ไม่ได้ใช้เยอะมากหรอกพูดจริงๆว่าเป็นตัวละครที่ไม่ใช้แต้มเยอะนะเพราะว่า
数ある景色の中で、なぜここを？
น้องมันแค่แบบว่า buff skill สองเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ให้น้องตีปกติตีปกติตีปกติใช้
ここが一番懐かしいので。
ulti ตีปกติ buff หมดก็ up skill สองเออเออใช้ skill E ต่ออีกทีหนึ่งผมก็
いいえ、
buff ให้ต่อให้ตัวนั้นเสร็จปุ๊บก็ตีนี่ไปเรื่อยผมก็เป็นตัวละครที่ไม่ใช้แต้มเยอะผมถือเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง
これはあなたではなく、私のもの。
play safe ในเรื่องแต้มมากข้อที่สี่ครับยังเป็นตัวที่สามารถช่วยจ่าย damage ทำลายล้างช่วยทีมได้ในทีมนิดหน่อยด้วยผมคือไอตอน
行きましょう。
ulti เราระเบิดมันค่อนข้างถือว่าช่วยจ่าย damage ได้ผมเลยเป็นข้อดีกันส่วนข้อเสีย จะเป็นแค่ข้อหลักๆมากกว่าคือ มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเฉพาะทางที่บอกไปตัวของตัวของฟุกเกียเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเฉพาะทางครับไว้เล่นเฉพาะจะเล่นได้เฉพาะทีมเบรกเช่นทีมไฟไฟและป้าหรือบุชชิวหรือ ถ้าอีกแบบหนึ่งก็ตัวของพี่เมโกะครับ ข้อที่สองผมเอาไปเล่นทีมอื่นมันนอกเหนือจากทีมเบรกก็คือมันเล่นได้ยากครับผมพูดจริงๆว่าตัวทิ้งหยุดเนี่ย แต่ที่ออกไปมันเป็นตัวละครที่เฉพาะทางครับเล่นเฉพาะในทีมเบรกอย่างเดียวหลักๆเล่นทีมอื่นได้ไหมเล่นได้หาเล่นช้อนได้ไหมเล่นได้แต่
一つしか選べないのですか？
มัน มันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยคุ้มทุนเท่าไหร่ครับมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ
一つしか選べません。
ถามว่าตัวละครนี้ควรเปิดไหมให้ทีมเบรกผมของสำหรับผมนะสายฟรีผมแนะนำให้เปิดเป็น
行きましょう。
อี ศูนย์ เอส หนึ่งนะผมถ้าเป็นสายฟรีนะ
この果てしない星の海。
และให้ทีมเบรกด้วย แต่ถ้ามีงบหน่อยผมจะแนะนำอยู่
まだまだ見足りません。
มีงบหรืออวยนะก็จะแนะนำอยู่ที่ อี หนึ่ง เอส หนึ่ง อี หนึ่ง เอส หนึ่ง มันจะทำให้ตัวของเอ่อ เวลาตอนที่เราใช้ skill E เนี่ยให้ตัวละครมันจะเพิ่มค่าตัวครับเนี่ยเพิ่มอีกห้าสิบด้วยซึ่งมันมีผลมันทำให้เราเบรกได้ง่ายขึ้นด้วยทำให้เราสามารถทำเบรกเพิ่มขึ้นได้ส่วน
そんなに怒らないで。損はさせませんから。
อี สอง ผมรู้สึกว่า อี สอง จะได้ส่วนของ อารมณ์เหมือน เหมือนมีในในในตัวเอง มันทำให้เราแบบว่าทำให้น้องมันสามารถเอ่อ
どちらの足ですか？
ทำให้สามารถน้องบน
商品は必要な人に売らないと。
skill ใช้ได้บ่อยยิ่งขึ้นมันทำให้เราแบบมันทำเออมัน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 หมุนแท่งทีมด้วยถ้าไม่ผิดแล้ว
例えば、そちらの。
อันนี้ต้องขออภัยนะเพิ่มเติมตรงนี้ขออภัยด้วยเอา หลักๆก็แนะนำมันประมาณ E หนึ่ง
数ある景色の中で、
S หนึ่งไม่ก็ E สอง S หนึ่งนะสำหรับคนที่มีงบหรือรวยนะ
なぜここを？
แล้วก็ความน่าเปิดครับตัวละครนี้ถ้าเล่นทีมเบลผมให้เจ็ดทับสิบครับ
ここが一番懐かしいので。
มันเป็นตัวละครที่ ถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นหัวใจหลักของทีมเบรกผมแต่ว่าที่ผมให้เจ็ดทับสิบอยู่เพราะเนื่องจากว่า
いいえ、
อันนี้เป็นคะแนนณ
これはあなたではなく、
ตอนที่ ยังไม่มีตัว
私の
ไดฮิเลียนะ
もの。
แต่มีไดฮิเลียคะแนนอาจจะ up ขึ้นไปอีกจะเป็นถ้าแปดละกันผมให้แปดละกันห้าปีไดฮิเลียเข้ามาเป็นแปดจุดห้ากันอ่ะประมาณนี้กัน
行きなさい。
ส่วนคะแนนของทั้งเลเวลคะแนนก็ตามนี้หนมครับก็ตามนี้เลยนะฮะต่อไปเป็นส่วนของหลิงชาผมบอกเลยตัวละครที่ผมค่อนข้างรักมากครับตัวหลิงชาเป็นตัวเป็นตัว top ten ตัวละครหนึ่งที่
静かに。
แม้ว่าจะมาผ่านไปแค่ไหนผมก็มองว่าน้องก็ยังเก่งอยู่นะยังเก่งอยู่นะครับ
あなたの悩みは
ข้อดีนะผมครับ
匂いでわかります。
เป็นตัวละครฮิว เอ่อให้กับทีมได้เรื่อยๆผมแล้วก็มีล้างซี
恐怖
ด้วยแถมมีมีมี heal save จังหวะวิกฤตได้ด้วยนะผม
取り除いてあげましょ
ไอ heal save จังหวะวิกฤตคืออะไร
う。まずは
สมมติว่าเราไอทีมเราเลือดน้อยอย่างเงี้ยมันมันจะมีทำการเร่งตัวกระต่ายนั่นนะเด้งขึ้นมา
心身正しい。委ね
heal save ให้เราจังหวะที่เราแบบเลือดน้อยๆนะผมครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันช่วยได้ค่อนข้างเยอะมาก
聞いて。
ไอ้สองผมก็คือจะมีส่วนของแบตนี้มีส่วนของทำลายล้างให้ไม่ทำให้ทีมทำลายล้างได้แรงขึ้นด้วยจังหวะที่ใช้ ultimate เนี่ยผมซึ่ง ultimate เนี่ยมันจะให้ส่วนของเวลาที่เราแบบ เวลาเราแปะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถทำ damage ทำลายล้างได้แรงขึ้นด้วยผมซึ่งเวลาเบรกทีม damage จะแรงขึ้นเยอะเลยพูดตรงๆไอ้สามคือ
煙は自然と上がるもの。
จริงๆตัวของหลิงชาเป็นตัวละครที่เล่นได้หลากหลายทีมมากนะพูดจริงๆจริงๆน้องไม่จำเป็นต้องเล่นทีมเบรกก็ได้จริงๆน้องเล่นทีมอื่นได้
そこですか。
เอาจริงๆนะถ้าคนยังไม่มีเฮซีนะจริงๆอ่ะ
この世のすべては
จริงชาหลิงชาสามารถเล่นกับตัวทีมทีมข้าวได้นะครับไม่ใช่เล่นไม่ได้เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพจะไม่เท่าเฮซีครับ
過ぎゆく運営に過ぎません。
แต่เล่นได้เหมือนกัน
心の病には
ซึ่งหลักๆแล้วตัวของหลิงชาเนี่ยเป็นตัวละครที่ไปได้หลายทีมเพราะเนื่องจากเป็น
心の薬が必要です。
sup เทนที่ดีตัวละครหนึ่งไปทีมมาช่อนก็ได้ไปกับทีม
炎も消え、煙もなくなる。
เอ่อไฟเชียวก็ได้ไปกับทีมอื่นๆก็ได้ทีมอาร์
あなたの恐怖が
ที อาร์ ก็ไปได้เหมือนกันคือจริงๆ
こんな
เอ อาร์ ก็ไปได้นะ
形をしていたなんて。
อันยังก็ไปได้ทีมดอทเอทีมไปได้หมดจริงๆเป็นตัวละครที่ไปได้หมดนะเป็น support เป็นเป็นตัว sup เทนที่ไปได้เกือบทุกทีมเลยนะน้องเวลาทำของมันมีสองแบบครับคือหนึ่ง
そうです。ですが、あなたもここにいるべきではありません。
สามารถทำเป็นสายเบรกได้กับสองทำเป็นสายคีได้ออกสายเบรกช่วยทีมเบรกส่วนสายคีเอาไว้กับทีมที่ไม่ใช่ทีมเบรกครับผมแล้วก็สี่ครับอย่างที่บอกไป
どうぞ。邪悪の気は除きました。
น้องยังสามารถเล่นได้คอนเทนต์นะครับ อันนี้บอกก่อนว่าน้องยังยังเป็นตัวละครที่ได้ทุกคอนเทนต์นะ
では次の方。
ยังเป็นตัวคิวที่ยังไปได้ทุกคอนเทนต์อยู่นะครับ ส่วนข้อเสียผมน้องค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ใช้แต้มค่อนข้างปานกลางไปถึงไปถึงค่อนข้างเยอะเนอะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะถ้าอย่างในบางตาที่เราแบบไม่ได้เจอตัว
静かに。あなたの悩みは匂いでわかる。
damage เยอะมากๆหรือเจอตัวซีซีเยอะมากน้องจะเป็นตัวละครที่ใช้แต้มไม่ได้เยอะมากครับ
恐怖の匂い。
แต่ถ้าเมื่อไหร่ครับที่แบบว่า
取り除いてあげましょ
เจอตาที่ซีซีโคตรจะเยอะผมผมบอกเลยจริงว่าอาจจะต้องใช้อาจจะต้องใช้
う。まずは
skill บ่อยหน่อยครับมันเลยต้องเสียมันเลยผมเลยให้ให้ข้อเสียตรงที่ว่า
心身私委ねてください。
มันมันสามารถใช้แต้มปริมาณน้อยถึงใช้เยอะได้ครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เกมเกมนั้นด้วยนะผมครับข้อที่สองเนาะเป็นตัวละครที่ฮิวถี่ก็จริงแต่ไปฮิวไม่ได้ค่อยไม่แรงขนาดนั้นหรอก
消えて。
แล้วก็ด้วยครับที่ว่าตอนนี้คือน้องมันไม่ได้ฮิวถึงขั้นแบบว่าถี่เอาจริงๆทุกวันนี้ถือว่าน้องถือไม่ได้ฮิวถี่เยอะแล้วนะครับผมข้อที่สามครับสำหรับสำหรับนอกจากนอกเหนือจากทีม
煙は
base แล้วมีครับตัวละครของสินชาที่จริงแล้ว
自然と上がるもの。
มีตัวละครรับเทที่ดีกว่าแล้วเนอะตัวอย่างเช่น ตัวของรันเหิงครับเฮซีนเป็นตัวละครที่ใช้ได้ดีกว่ากัน แต่ถามน้องยังเก่งอยู่ไหมผมยังตอบคำนี้ว่าน้องยังเก่งอยู่ครับ
そこですか。
น้องหลิงชายังเป็นรับเทนที่
この世のすべては
ถือว่าเป็นตัวละครที่ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ
過ぎゆく雲煙に過ぎません。
ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะครับ ยังเก่งอยู่นะครับถ้าถามว่าตัวของหลิงชาควรเปิดไหม
心の病には
ถ้าในกรณีทีมถ้าเป็นกรณีทีมเบรกก็เปิด
心の薬が必要です。
สายฟรีก็สามารถเปิด E ศูนย์ S ศูนย์ได้นะผมแต่ถ้าเป็นกรณีที่ไม่ได้ทีมเบรก
炎が消えれば
เอาจริงน้องสามารถเปิดเก็บไว้ได้นะ
煙もなくなる。
เพราะเนื่องจากว่า
あなたの恐怖が
มันยังเก็บเก็บได้หละเพราะว่าในกรณีเราไม่มีตัวรับเทนดีๆสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
こんな形をしていたなんて。
น้องน้องหลิงชาสามารถเปิดมาใช้ได้นะครับ ใช้เล่นเป็นตัวรับเทน ในกรณีที่เราไม่มีทัพเทนได้นะครับ
そうです
แล้วถ้าเกิดสมมติมีงบเปิดเท่าไหร่
ですが、あなたもここにいるべきではありません。
มีงบผมแนะนำแค่ E ศูนย์ S หนึ่ง ก็ได้หรือว่า ถ้าชอบน้องจริงๆเอา E หนึ่ง S หนึ่งก็ได้เหมือนกัน
どうぞ。
มันได้ลดลดเกราะเพิ่ม แต่หาไม่ผลไหมมันก็มีผลแบบหนึ่งอยู่แต่เอาเป็นว่าผมจะให้ผมจะเชียร์
邪悪の気は除きました。
E ศูนย์ S หนึ่ง แล้วกัน เพราะจริงๆน้องไม่ต้องเปิดเยอะน้องก็เก่งแล้วครับ
では次の方。
ส่วนความน่าเปิดนะผมคะแนนผมจะให้อยู่ที่หกทับสิบครับในกรณีที่เป็นทีมทั่วไป แต่ถ้าเป็นกรณีเล่นทีมเบรกผมจะให้แปดทับสิบครับ
静かに。
เพราะเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างเป็นตัวละครที่ช่วยจ่าย
あなたの悩みは
damage ให้ทีมเบรกได้ดีอีกตัวละครหนึ่ง
匂いでわかります。
ผมบอกเลยตัวละครน้องถ้าเล่นทีมเบรกผมบอกเลยน้องเบรกแต่เบรกเบรกน้องก็ไม่ใช่ย่อยนะครับแรงเหมือนกันครับ
恐怖の匂い。
ไม่เบานะ เป็นตัวเป็นตัว เป็นตัวซับเท support ที่จ่าย
取り除いてあげましょ
damage ได้นิดหน่อยครับผม
う。まずは
ส่วนคะแนนก็ตามนี้ผมครับทั้งเลเวลเองและทั้งในส่วนของฮาร์ดเดสผมก็คะแนนตามนี้นะต่อไปอากิยาผมอากิยาผมขอพูดตามตรงนะแต่โดยรวมของตัวอากิยาแล้วเป็นตัวละครที่ถามว่าเก่งไหมเป็นตัวละครที่เก่งมากตัวละครหนึ่งนะผม
心身の私を。
และเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเล่นมากเพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นแล้วมันมากๆสำหรับผมนะ
ああ、なんて美しい朝。素晴らしき我が主の華麗なる一日が今日も始まる。
ข้อดีครับผมเป็นตัวที่มีทำ damage ได้แรงครับผมแล้วก็ทำ action ได้ถี่มาก
彼女は歯に衣着せぬ鑑賞家。
แต่จริงๆตัวละครเป็นตัวละครที่ทำ action ได้ถี่มากๆจริงแล้วก็ข้อที่สองครับ
完璧。有言実行を体現する指導者。
ลงได้เกือบทุก content
はあ、思考を求める芸術家。
จริงๆอากิยาเป็นตัวละครที่ลงเอ็ม
美しい。
โอ ซี หรือลงพวกเพียวได้นะข้อเสียคือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไอ้นี้ในส่วนของ
そんな彼女にたまには気まぐれを起こす。
ตัวประสานมาก โดยเฉพาะซันเดย์ครับ
一緒に踊りませんか？
อากิยาเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่า มีมีตัวไออากิยาเราต้องมีซันเดย์ด้วยนะ เพราะว่าน้องเวลาใช้ ulti อ่ะ ถ้าสังเกตดีๆว่า ulti อ่ะเวลาเราใช้ ulti ใช่ไหมมันจะมีเวลามันจะมีช่วงมันสามารถใช้ฟันได้รัวๆได้เก็บแตกได้เรื่อยๆฟันได้เรื่อยๆเตกแตกเรื่อยๆฟันได้เรื่อยๆบ่อยๆ ไอตัว ulti คือความสำคัญของอากิยามากครับ ถ้าเวลาของตัวของ ultimate หมดปุ๊บ เท่ากับว่า stack หกอันที่น้องเก็บได้จะต้องเริ่มต้นเริ่มต้นเก็บมันหมดเลยทั้งอัน ซึ่งถ้าไม่มีไม่มีสติผมบอกเลยว่า ตัวของอากิยาค่อนข้างจะตกเครื่องบ่อยมากครับ แม้แต่มีซันเดย์บางทีมีโอกาสยังมีโอกาสตกเครื่องเลยครับผมไม่ใช่ไม่มีมีโอกาสตกเครื่องครับข้อที่สองครับ ตัวของอากิยาเป็นตัวละครที่ต้องทำความเข้าใจในการเล่นพอสมควรมากๆ เพราะว่าตัวอากิยาเป็นตัวละครที่เด่นเราต้องเข้าใจการใช้ action ตัวน้องเป็นอย่างมากเลย แล้วมันมันมันค่อนข้างเป็นตัวละครที่ต้องคำนวณ turn เยอะมาก เป็นตัวละครที่ไม่ใช่สายไม่เออถ้าคุณเป็นสายลิงในการเล่นเกียร์ไม่ใช่ตัวละคร ที่ลิงลิงเล่นได้อะพูดตรงๆเลย มันต้องคำนวณเยอะมากในการเล่นข้อที่สามครับ มันต่อเนื่องจากข้อสองเลยคือเนื่องจากมัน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 คำนวณ action ด้วยใช่ไหม ตัวของของตัวอากิยาค่อนข้างบิวยากด้วย เพราะว่าตัวอากิยาเป็นตัวละครที่อากิยาเล่นได้สองสายครับ สายแรกคือสาย speed ครับสายที่สองคือสาย damage ครับ สาย speed คืออะไร คือเนื่องจากว่า อาร์ ดี อาร์ damage มันคำนวณจาก speed นะครับ เพราะฉะนั้น
死した我らを
การที่ ทำ speed ข้อดีคือน้องจะ สามารถฟันได้ถี่มาก บอกเลย damage น้องจะถี่มากแต่ข้อเสียแต่ละที่มันจะเบา ส่วนสาย damage คือสายที่ไม่ได้ speed มากแต่ได้ damage แต่ได้แต่ได้สายเป็น damage ปกติแหละคือเป็นสาย critical damage critical ครับผม ทำคิดจะมี speed ประมาณประมาณร้อยสามห้าอะไรเงี้ย เน้นหลักๆ คือ balance ในส่วนของ speed ไม่ต้องสูงมาก แต่เน้นที่ดาอัด damage ต่อฮิตอะเป็นแรงครับผม ซึ่ง อากิยาเป็นตัวละครที่ ต้องทำเข้าใจในการเล่น แล้วต้องทำเข้าใจในเรื่องบิวการเข้มมาก รวมถึงเราต้องบิวของในทีมด้วยเพราะว่าสำคัญมาก และข้อที่สำคัญเลยครับผม เป็นตัวละครที่ไม่เป็นมิตรผู้เล่นใหม่ครับผม ไม่เป็นมิตรอย่างแรงผู้เล่นใหม่เลยเพราะว่า มันเป็นตัวละครที่ต้องทำของเยอะ แล้วมันต้องทำความเข้าใจในการเล่นตัวละครนี้ค่อนข้างเยอะครับ ส่วนถามว่าควรเปิดไหม ถ้าคุณใจรักน้อง เปิด อี ศูนย์ เอส หนึ่ง ได้ แต่ผมต้องวงเล็บข้อนี้ไว้ด้วยว่าเราต้องเป็นสติด้วยครับ หรือถ้าคุณแบบว่ารักน้องจริงๆ ก็ทำ อี หนึ่ง เอส ศูนย์ ก็ได้หรือ อี หนึ่ง เอส หนึ่ง ก็ได้ครับ แต่ถ้ามีงบหน่อยก็ทำไปถึง อี หนึ่ง เอส หนึ่ง เลยครับผมผมแนะนำทำนี้ดีกว่า เพราะการที่มีระหว่าง อี ศูนย์ กับ อี หนึ่ง มันเห็นผลลัพธ์ต่างกันมากแล้ว อี ศูนย์ เราต้องคำนวณเรื่องถือจังหวะ action รวมถึงพลังงานด้วย แต่ถ้า อี หนึ่ง เราไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานครับ เพราะน้องสามารถ recharge ได้ตลอดครับ ถ้ามี อี หนึ่ง น้องสามารถวาง ulti ได้ทันตลอดครับ ไม่มีตกเครื่องแน่นอนครับ ถ้าเล่นดีๆไม่ตกเครื่องครับ ส่วนคาราเปิดถึงผมจะรักอากิยามากแค่ไหน ผมถึงรักเจ๊อากิยาสุดสุดสุดหัวใจแค่ไหน แต่ผมต้องพูดตามคำเป็นจริงครับว่าผมให้ความน่าเปิดแค่สามครับเพราะว่า
祭壇の時、身を捧げよラフトに。
น้องเป็นตัวละครที่ เก่งมากครับถ้าคนเล่นเป็น
おそのままに。
แต่ถ้าเล่นไม่เป็น มันเป็นตัวละครที่เล่นมันจะเป็นตัวละครที่สิภาพมาไม่ค่อยสุดเลยครับผมและเป็นตัวละครที่ปั้นยากมาก เล่นก็ยากนะและทีมมันก็เพลงนะครับ ส่วนทางเลเวลอัพนะกับตัวของอันนี้ก็แรงก็ตามนี้นะครับต่อไปส่วนของซันเดย์ผม ซันเดย์ผมเป็นตัวละครที่พูดคำนี้นะเป็นตัวละครประสานที่ ควรมีติดไอดีไปเลย ผมพูดคำนี้นะควรมีติดไอดีไปเลย เพราะว่าเป็นตัวละครที่ เป็นตัวประสานที่ดีที่สุดตัวละครหนึ่งสำหรับคนที่เล่นสาย hyper carry ด้วย hyper carry คือสายที่เป็นเล่นเป็น damage เดี่ยวเล่นเป็นตัว damage แบบเป็นตัว damage หลักตัวเดียวนะ ข้อดีสำหรับตัวซันเดย์เนี่ยผม ข้อที่หนึ่งครับผมจะจะได้ส่วนของเอ่อเวลาใช้ skill E เนี่ยมันจะ buff ในส่วนของเอ่อเพิ่มอัตราคีให้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่ง ไอ้ตรงเพิ่มตรงนี้มันดีมากนะผมบอกเลยว่าเพิ่มดีมาก แล้วตัวของ damage เนี่ยมันจะมีส่วนของ cri dam ด้วยครับผม ซึ่ง cri dam เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นของดีมากครับกับตัวละครมากๆเลยกับตัว hyper carry มาก เพราะตัว damage ส่วนใหญ่จะใช้ตัวของอัตราคี damage คีซึ่งมันค่อนข้างใช้กันเยอะ ที่สำคัญครับ ultimate มันให้ส่วนของพลังงาน เกียร์ ulti ด้วยครับผม มันเติมเกียร์กิแล้วเราไม่นำ ulti เร็วขึ้นด้วยครับข้อที่สองเป็นตัวเป็นซันเดย์เป็นตัวละครที่ไปได้หลายๆทีมมากครับไม่เป็นทีมเฟยเชียมากทีมอาร์เชลลอตทีมอาร์เชอร์ทีมอาร์กีอาร์ซึ่งมันเล่นได้หลายทีมมากครับพูดทีซันเดย์เนี่ยถ้าเอาไป test จริงๆ test ตัวละครนี่ผมบอกเลยซันเดย์ไม่ test แบบหลายทีมโคตรๆอ่ะข้อที่สามเป็นตัวตัวละครที่เป็นไม่ผู้เล่นด้วยผู้เล่นใหม่ด้วยภาษาที่ดีตัวละครหนึ่งเลยควรมีติดไอดีไว้เลยครับผม
私は
ข้อเสียของซันเดย์ครับผมเป็นตัวละครที่อาจจะต้องแอบ
発音として苦しむ者の哀願を聞きながら
บังคับในการเปิดแอล
見返りを求めない神は
ซี แบบโซนสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าหลักๆคือ
いないことを知りました。
แอล ซี มันช่วยเรื่องเจนแต้ม
何かを変えたいのなら自ら
ต่อสู้ได้ดีมากๆอีกตัวอีกอันหนึ่งเลยนะผม
やるしかありません。
ส่วนข้อที่สองผมในบางทีผมเช่นเวลาไม่ได้ทีมอาร์ อาร์ ตัวของซันเดย์มันจะต้องยากในเรื่องการบิวนิดนึงเพราะว่ามันใน speed เวลาที่เราเล่นทีมอากิยามันต้อง balance เรื่อง
楽園は一人が築かねばならない。
อัตรา damage คีกับ speed ให้มันสมดุลกันด้วยครับผมส่วนคะแนนความน่าเปิดนะผม
なすまいこの身が溶け落ちたとしても。
その誓いは太陽
นะครับผม สำหรับสายฟรีผมแนะนำเปิดเป็น E ศูนย์ เอส หนึ่งนะผมครับ
制さないのみで人を解き伏せない。
จริงๆเปิดแค่ E ศูนย์ เอสหนึ่ง ก็เพียงพอนะซันเดย์อ่ะส่วนถ้าคนมีงบหน่อยก็
私たちの苦難の旅が
แนะนำว่าเป็น อี หนึ่งเอส
星へ
หนึ่ง ครับผม
たどり着かんことを。
และเป็นตัวละครที่เป็นสาเป็นภาษาสามัญประจำทีมที่ดีตัวละครหนึ่งเลยนะผมเปิดเก็บไว้ก็ดีครับส่วนใครความน่าเปิดผมให้เก้าครับส่วน แอล ซี ผมให้เหมือนกันเก้าสิบครับเพราะว่า แอล ซี เนี่ยซันเดย์เป็นตัวละครที่ควรเก็บไว้มาก แอล ซี ก็เป็น แอล ซี ที่น่าเก็บเช่นกันเอาจริงๆ แอล ซี สามารถให้หลายตัวมากนะ แอล ซี เนี่ยเอาจริงๆมันมันให้มันเต็มแต้มให้ตัวละครตัวสายได้ดีมากเลยนะผมส่วนทางด้านของเลเว่นแล้วก็ส่วนของอะไรแคลนก็ตามนี้นะผมครับก็ตามนี้นะ
まだ覚えていらして。
夢の
โอเคสำหรับเนื้อหาก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของ
ピノコニーでの何者かが
ข้อดีข้อเสียของ
あなたにとても大事な情報を忘れさせた可能性が高いのです。
ตู้หน้าเปิดสามจุดแปด กันนะผมนะครับว่า
あなたのピノコニーに関する記憶は
ตัวละครมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างผม หากข้อมูลขาดตกบกพร่องประการใดอะไรไปก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะผมนะครับ
一部が何者かによって盗まれてしまっています。
ซึ่งเราก็ทำมาอย่างเต็มที่จริงๆนะผมในรอบนี้
ここにいる間だけは気兼ねなく
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
あなたにしかお話しできないような
subscribe กับช่องของ Kirihara Sakura ด้วยนะผมนะครับ
とっておきの秘密をお教えできるのです。
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไป ส่วนหลังจากนี้บ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมด้วยนะผมบ๊ายบายครับ
炎がますます揺れてきましたわ。
และเจอกันคลิปหน้าหรือสตรีมหน้าครับผม
今度はもっと深いところまで潜ります。すべての始まりに戻る。